สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สะกิดสาเที่ยว อี พี นี้ค่ะ จะพาทุกคนไปวันไหลบางแสนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันไหลบางแสนนั้นมีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างค่ะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ปีนี้งดปะแป้ง แล้วก็งดเล่นน้ำด้วยนะคะ ไปกันค่ะ ปกติเนี่ยสีก็ไม่ค่อยได้มาบางแสนบ่อยหรอกนะคะ แต่มาที่ไรเนี่ยโอ้โห การหาที่จอดรถเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายทุกครั้งเลยนะคะ อย่างวันนี้ค่ะ จอดกันสามแถวนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าเราจะใช้เวลาเนี่ยในการจอดรถเนี่ยกี่นาที เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลากันเลย เอาดีๆค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ เราใช้เวลาหาที่จอดรถเนี่ยประมาณ สิบ นาทีเองนะคะ แม่สีนี่มันเป็นคนที่โชคดีเรื่องที่จอดรถมาโดยตลอด สุดปัง เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เอาจริงๆก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ยังมีแบบเต็นท์ผ้าใบ มีแบบร้านค้าเยอะๆเนาะ มาตั้งขายกันแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงโควิดเนี่ยเขาร้านค้าเนี่ยก็จะไม่มีเลยนะคะ บรรยากาศของทะเลสวยมากบอกเลยทุกคน แล้วก็จะมีแบบหนุ่มสาวชาวมอชื่อดังนะ ย่านบางแสนเนี่ยมาตั้งเก้าอี้แคมป์กันนะคะ เหมือนแบบปิกนิกชายหาด เออ สา สารู้ไหมว่าเวลามาทะเลอะมาช่วงไหนดีที่สุด
อืมสงสัยต้องเป็นช่วงเย็นแน่เลย
ไม่ใช่อ่ะ มาช่วงไหนก็ได้ที่มีสามาด้วย ดีที่สุดเลย
คุณผู้ชมครับ ให้คะแนนมุกสีหน่อยครับ ส่วนผมนี่ถึงกับส่ายหัวเลยครับ
ก่อนที่สาจะเอือมละอาไปมากกว่านี้ค่ะ เดี๋ยวพาสาไปแวะที่ทุ่นลอยน้ำจุดแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ ถ่ายรูปสักสองสามช็อตก็ไปต่อกันดีกว่าค่ะ
เค้ก
ฮะ
เอาจริงๆพระเจดีย์เนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย
พระเจดีย์อยู่สมุทรปราการ
เจดีย์ทรายเนี่ยที่ที่มาเนี่ยวันไหลเนี่ย
<laughs> อ๋อ เออ วันไหลเนี่ยเขามีพระเจดีย์ทราย เดี๋ยวเราต้องเจออีกสักร้อยเมตร อีกสักร้อยเมตรที่ว่าจะเจอ อ่ะร้อยเมตร
นี่นี่เดินมาเกือบห้าร้อยเมตรแล้วมั้งเนี่ย
ร้อยเมตร ร้อยเมตรแล้วเหรอฮะอีก อีก อีกร้อยเมตร อีกร้อยเมตร เดี๋ยวไปดูกัน
เค้ก
น่ะ
นี่นี่ครบร้อยเมตรเลยยังไม่เจออะไรเลยนะยังไม่เจออะไรเลยนะ
เฮ้ย ครบแล้วเหรอ เฮ้ยอีกร้อยเมตรใช่ว่าอีกร้อยเมตร
อืม
เราต้องได้เจอแหละ
โอ้จะร่วมกิโลแล้วมั้งเนี่ย
เอาจริงๆ อีกร้อยเมตร อีกร้อยเมตรจริงๆ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ย มันมีคอนเสิร์ต มันจะมีเวที stage ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะ
อ่ะ
แล้วเนี่ยคุณเห็นปลายเท้าเป็นชะแง่น
อ่ะ
แหลมๆ นั่นแหละ ตรงนั้นเลย เราจะต้อง
เคยมาเคยมา
ไม่เคย ไม่เคย <laughs> และแล้วก็ถึงแล้วค่ะทุกคนมาเร็ว นี่นี่สามาบางแสนทั้งทีอ่ะซื้อข้าวหลามกลับบ้านหน่อยไหมนี่เห็นข้าวหลามร้านนี้น่าซื้อเทียเดี๋ยวสินี่ เดี๋ยวสิเอาสักดุนไหมเอาสักดุนไหม เอากลับบ้าน นี่ฮะนี่ฮะนี่เลยฮะ โอ้โห นี่แหละสุดท้ายก็พาสาเดินมาจนถึงนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูความสวยงามของพระเจดีย์ทรายที่ก่อกันในงานวันไหลสงกรานต์นะคะซึ่งเป็นประเพณีที่แบบเราทำมาทุกปีเลยนะคะเดี๋ยวปีนี้สวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ
ประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะเดิมเนี่ยเรียกว่างานทำบุญวันไหลปกติเนี่ยจะมีจัดขึ้นทุกปีเลยนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนค่ะคนในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยค่ะก็จะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระนะคะรวมถึงมีการละเล่นพื้นบ้านต่างๆและไฮไลท์สำคัญก็คือการก่อพระทรายค่ะซึ่งเทศบาลตำบลแสนสุขค่ะเขาจัดให้มีการประกวดพระทรายด้วยนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นหกประเภทเลยค่ะ ได้แก่ประเภทกคือพระเจดีย์ทรายแบบดั้งเดิมประเภทขอคือหน่วยงานโรงแรมต่างๆประเภทคอคือโรงเรียนระดับประถมประเภทงอคือโรงเรียนระดับมัธยม ประเภทจอคือชมรมและผู้ประกอบการประเภทฉอคือเจดีย์แบบศิลปะร่วมสมัย เดี๋ยวเค้กจะพาไปดูที่หนึ่งของแต่ละประเภทกันค่ะ และนี่ค่ะพระทรายที่ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกหรือประเภทดั้งเดิมนั่นเองค่ะ และนี่คือรางวัลชนะเลิศประเภทขอค่ะสร้างเลียนแบบวัดวังที่จังหวัดพัทลุงค่ะสวยงามใช่ไหมล่ะ และมาถึงรางวัลชนะเลิศประเภทคอกันบ้างค่ะผู้ที่ได้รับรางวัลไปก็คือโรงเรียนวรภาศัพท์ค่ะซึ่งเขาสร้างเป็นพระธาตุพนมทุกคน โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา และนี่ค่ะคือรางวัลชนะเลิศประเภทงอของโรงเรียนแสนสุขค่ะที่สร้างเลียนแบบพระบรมธาตุมหาวชิรทศบารมีเจดีย์โอ้โหสวยงามงานละเอียดมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเนื้องานกันค่ะ ไปต่ออย่างไวๆเลยค่ะ กับรางวัลชนะเลิศประเภทจอจานค่ะ ที่จำลององค์พระธาตุนาดูนไว้ได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประเภทสุดท้ายกันค่ะ กับประเภทฉอที่เป็นพระทรายแบบศิลปะร่วมสมัยค่ะ
ค่ะอันนี้นะคะเป็นรางวัลชนะเลิศจากมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ซึ่งเขามีไอเดียที่ดีมากเพราะว่าอันนี้คือทำแบบเลียนแบบบัวพ้นน้ำนะ ซึ่งแบบต่อให้เรามีอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายโควิด สิบเก้า อะไรต่างๆนะ เราก็จะสามารถผ่านพ้น แล้วก็เป็นบัวที่อยู่บนน้ำได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะโอ้โหไอเดียดี นอกจากแบบงานจะสวยแล้ว คอนเซปต์ก็ดีด้วยนะคะ อ่ะจริงๆทุกคนคิดว่ามันไม่ง่ายนะกับการที่เราจะต้องมาแบบก่อมันขึ้นมาแบบนี้ต้องใช้แบบ หลายคนมากนะในการที่จะทำแล้วก็ต้องปั้นให้มันได้แบบสัดส่วนของน้ำด้วยนะมันถึงจะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ให้เราเนาะ และนี่ค่ะคืออีกหนึ่งไฮไลท์นะคะนอกจากพระทรายนะคะที่เรามาดูแล้ว ร้านค้าต่างๆที่นี่ก็คือแบบมากมายนะคะมีทุกอาหารทุกประเภทเลยแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งแบบนี้ด้วยนี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ที่มาวันไหลบางแสนต้องมาทานกันค่ะ สำหรับวันไหลบางแสนปีนี้ค่ะเราพาทุกคนไปตะเวนจนทั่วแล้วนะคะสำหรับใครที่มาไม่ทันในปีนี้ปีหน้าเจอกันใหม่ค่ะแล้วหวังว่าเราจะได้เล่นน้ำสงกรานต์ปะแป้งด้วยกันในปีหน้านะคะสำหรับปีนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย